ส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเริ่มมาทางเราแล้วอย่างงี้
เอาจริงๆไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยคือตอนนี้แก้มน้องใหญ่มากจนลักยิ้มหายไปแล้ว คือเราก็เห็นว่าเฮ้ยตั้งแต่คลอดคือเหมือนคุณพ่อมาก เอาจริงๆนะไม่น้อยใจหรอกเพราะเราก็รู้สึกว่ามีแต่คนบอกว่าลูกสาวเหมือนพ่อดีแบบว่าโชคดีเราก็เลยเอองั้นก็โชคดีแล้วแหละ ลูกคนแรกหนูว่าไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคือเขาหลงมากอยู่แล้วมันแบบเป็นสิ่งที่เขารอคอยเขาได้เป็นคุณพ่อสักที